ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าความโชคดีที่จะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้มาอ่านความโชคดีให้เพราะฉะนั้น สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมคลิปเนาะก็ขอให้เพื่อนๆรับความโชคดีนี้นะคะ ไปเนาะก็เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอกันก่อน แต่ไม่ว่าใครนะ จะพลังงานตัวตนจะตรงไม่ตรงให้รับความโชคดีนี้ไปก่อนเลยค่ะนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆเพิ่งเข้ามานะคะ ฝาก ช่วย support ช่องแม่หมอแหม่มด้วยการกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดการมองเห็นให้กับแหม่มด้วยนะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคอ่ะ The Strength แข็งแกร่งแข็งแรงมาเลย แต่มี9ดาบมาด้วยล่ะ แล้วก็8เหรียญนะคะ โอ้10เหรียญ แต่เรื่องการเงินนี่ดูจะเป็นอะไรที่ โอ้ น่าจะฟูฟ้าอยู่นะ The World ด้วยค่ะเพื่อนๆอ่ะ จริงๆแล้วไพ่อ่ะ ที่ออกมาเป็นพลังงานตัวตนของเพื่อนๆอ่ะค่อนข้างจะดีเหมือนจะสื่อให้รู้เลยค่ะว่า เพื่อนๆจะได้รับสิ่งที่ดีๆอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน นะ การเงินที่งดงาม แต่ว่าการเงินเนี้ยจะได้มาจากอะไร ดูแล้วนะคะหนึ่งคือความมุ่งมั่นตั้งใจการทำงานที่เขาเรียกว่าการกล้า เขาเรียกว่าอะไรดีอะความขยันขันแข็งอะความขยันขันแข็งของเพื่อนๆนั่นแหละ ความรู้ความสามารถทักษะที่เพื่อนๆมีนั่นแหละจะนำพาการเงินความไม่เขาเรียกว่า ทำงานก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ เนาะใช้ความสามารถของตัวเองขับเคลื่อนการงานไปอย่างเต็มที่การเงินก็ต้องมีเข้ามาอยู่แล้วนะคะ อีก รูปแบบหนึ่งของการเงิน เรื่องของครอบครัวนะคะมรดกเอ่ย ที่ดินทรัพย์สิน การค้าการขายอสังหาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะได้เพราะว่าบางทีแบบว่าเพื่อนอาจจะ รอขายบ้านขายรถขายคอนโดอะไรอยู่อย่างนี้นะมีโอกาสขายได้มีโอกาสได้เงินหรือว่าเป็นทรัพย์สินเงินมรดกนะคะก็มีโอกาสได้ทีนี้มาดูจิตใจของเพื่อนๆกันบ้างจิตใจของเพื่อนๆค่อนข้างจะเข้มแข็งเพราะว่าไพ่สเตรนขึ้นมาเป็นใบแรกคือเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในจิตใจนะคะเป็นมีภาวะของการเป็นผู้นำ นะเป็นผู้นำ จริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดชัดเจนแต่ลึกๆของจิตใจ นะคะก็ไม่ได้ลึกขนาดว่าขุดไม่เจอนะเพื่อนๆนะก็ต้องบอกก่อนว่า บางทีอะดูเหมือนเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่า กล้าหาญเด็ดขาด ดูเหมือน แข็งแข็งอะบุคลิกเหมือนแข็งแข็งเหมือนคนแข็งแข็งแต่จริงๆแล้วอ่อนโยนอ่อนโยนในจิตใจขี้สงสารคนนะ ขี้สงสารคนแต่จะ ดูคนออกดูคนเป็น ว่าคนไหนควรที่จะเมตตาเว้นเสียแต่ว่าบางครั้งบางกรณีที่ไปรักเขามาก ไปรักคนนั้นมากนะคะจะเจ็บปวดกับความรักจะเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่พอเวลาให้เขาไปแล้วอะเราก็ มีการคาดหวังเนาะว่าเขาจะ ตอบแทนสิ่งดีๆกลับมาแต่พอไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็เจ็บปวด นะคะโดยเฉพาะเรื่องของคำพูด นะคะเรื่องของคำพูดและการกระทำที่ไม่น่ารักต่อกันเพื่อนๆจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับคำพูดของคน นะเพราะว่าต่อให้เพื่อนๆเป็นคนแข็งนะเป็นคนที่บุคลิกดูแข็งๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนก้าวร้าว นะคะยังเป็นคนที่มีจิตใจมีเมตตา คือคนอย่างเพื่อนๆคนจะรู้นะว่าถ้ารักใครนี่รักจริงมาก รักบางทีรักเหมือนไม่มีเงื่อนไข นะรักแบบว่าเหมือนไม่ลืมหูลืมตาก็ว่าได้อะ คือถ้าลองได้ให้ใจใครแล้วอะเต็มร้อยเต็มที่ นะคะแต่ก็มีนะถ้าเกิดว่าใครทำให้เจ็บ ถึงแม้ว่าในภาวะนั้นจะยังเจ็บอยู่ก็กล้าที่จะหันหลังให้นะ ก็กล้าที่จะแบบว่ามาหนักแน่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับจิตใจตัวเอง กล้าที่จะเดินจากทั้งที่มีความเจ็บอยู่ นะคะเขาเรียกว่าถ้าอะไรไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนไม่งดงามเนี่ยกล้าจบกล้าจากได้เหมือนกัน เนาะแต่เพื่อนๆมีพลังแห่งความรักตัวเองดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้อย่างดีนะไพ่บอกอย่างนั้น The World นะคะ The World คือการพึ่งพาตัวเองการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะการมีพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองได้ สามารถที่จะดูแลเกื้อกูลหนุนนำชีวิตตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีได้ เขาเรียกว่าไม่ใช่ดูแลคนอื่นได้ดีแต่ยังดูแลจิตใจตัวเองได้ดีด้วยนะคะมีพลังแห่งความเข้มแข็งและแข็งแกร่ง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเมตตาเพื่อนๆอยู่คุ้มครองด้วยบุญกุศลที่เพื่อนๆมีนะเพื่อนๆเป็นคนที่มีความกตัญญูนะคะรู้คุณคนนะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะต้องดูแลบิดามารดาคนที่เลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชูมานะคะอาจจะต้องดูแลเขาเนาะคือเรียกว่าอาจจะเป็นผู้นำในครอบครัวค่ะดูแล และในขณะเดียวกันเพื่อนๆก็ได้รับการ support จากเขานะ เนาะ มีพลังชีวิตที่ค่อนข้างจะงดงาม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นมีครอบครัว ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้คนโสด แต่มีครอบครัวของตัวเอง ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนครอบครัวค่ะ ไปในทิศทางที่ดี มีความรักความอบอุ่นในครอบครัว พยายามให้ความมั่นคงนะคะ กับครอบครัว มีความจริงใจแบบว่าเงินเต็มบ้าน หรือหมายถึงความมั่นคง ความซื่อสัตย์นะคะ ที่มีให้ แต่มันอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เป็นก้าวดาบ อาจจะเป็นการคิดมากของเราก็ได้ ความกังวลของเราที่มีอยู่ในจิตใจ ก็แหมไม่ได้หมายความว่าเราเป็นสเตรนเนาะ เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วใจเราจะอ่อนแอไม่ได้นะเพื่อนๆ มันก็มีบางมุมบางอย่างที่สะกิดแล้วมันกระทบกับจิตใจเรา มันอาจจะเรียกว่าเป็นจุดอ่อนของเราก็ได้ ที่เราอาจจะฝังไว้ลึกๆ ไม่อยากให้คนรู้ ไม่อยากให้คนเห็น แต่ลึกๆบางอย่างเนี่ยมันกระทบใจเราเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยมันก็มีบางด้านที่เรารู้สึกกับมันได้นะ เช่นหรือว่าประสบการณ์บางอย่างเรื่องบางอย่าง พื้นเพพื้นหลังที่เคยมีมาค่ะ อาจจะพูดว่าลักษณะเป็นเหมือนชีวิตที่เราผ่านมาแล้วเป็นปมของเราไหมก็เป็นไปได้ มันมีบางอย่างที่พอกระทบกับเราแล้วเราสะเทือนกับเรื่องนั้นนะคะ ทีนี้พอเวลาบางครั้งมีใครมาสะกิดเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับด้านนี้นะคะตรงนี้บางทีถ้าสื่อสารกับใครได้อาจจะต้องสื่อสารว่าตรงนี้มันทิ่มแทงหัวจิตหัวใจเรา ถ้าเขารักเราก็ไม่ควรทำแบบนี้นะคะ แต่แค่บางอย่างดูเหมือนเพื่อนๆเก็บไว้ลึกๆ ไม่อยากให้ใครเห็นตัวตนในบางด้านบางมุมที่เพื่อนๆเป็นก็เท่านั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูนะ ความโชคดีที่จะเข้ามาเป็นเรื่องอะไร 7ไม้เท้านะคะ 7เหรียญ 4ดาบ 8ถ้วย แล้วก็3ถ้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของการเรื่องดีๆนะคะ ถ้ามองเป็นความโชคดี เรื่องดี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการสู้กันบุกกันลุยกันแข่งขัน ในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการพิสูจน์ความสามารถ เพื่อนๆจะสามารถก้าวผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ การงานจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับ ความสามารถของเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ จะเป็นเหมือนบทพิสูจน์ทำให้เพื่อนๆน่ะเติบโตไปในทิศทางที่ดีของการงานนะคะ หากสนใจเรื่องของการลงทุนนะคะ จะต้องการลงทุนอะไรก็แล้วแต่สามารถจัดการเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนได้ แต่การลงทุนนี้จะเป็นการลงทุนที่ผ่านการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองศึกษาข้อมูลมาอย่างถี่ถ้วนและละเอียดแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะอาจจะแบบว่า นอกจากจะลงทุนอะไรให้แตกดอกออกผลแล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการ ทำการเขาเรียกอะไรอ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบในเรื่องของสายเกษตรอ่ะ ชอบต้นไม้ชอบ การแบบปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออยู่ในสายของเกษตร ก็สามารถที่จะลงทุนต่อยอดแตกดอกออกผลตรงนี้ได้เช่นเป็นต้นว่า เพื่อนๆนะคะ ทำเกษตร ด้านหนึ่งอยู่อย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเพราะว่าเกษตรมันได้หลายด้านมากอย่างเช่นว่าเพื่อนๆปลูกผลไม้ อย่างเงี้ยนะคะปลูกผลไม้สักอย่างหนึ่งแล้วต้องการต่อยอดด้วยการนำมาแปรรูป เพื่อเปิดตลาดใหม่อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าจะเป็นลักษณะที่อย่าเพิ่งกระโจนไปลงทุนมากเห็นไหมคะว่ามี7เหรียญแต่ว่าการเงินมา1เหรียญ นั่นหมายถึงค่อยๆลงทุนแต่การลงทุนนี้เห็นไหมคะว่าผ่านการวิเคราะห์การคิด การไตร่ตรองการคำนวณ ถึงจะก้าวไปได้นะคะแล้วก็เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความกังวลความไม่สบายใจความทุกข์ใจตั้งแต่เป็น9ดาบมาเห็นไหมว่า4ดาบมาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้สตินะคะใช้สติอยู่ปัญญาจะเกิดขึ้นแล้วก็ให้ปล่อยวางบางเรื่องที่มันอาจจะเป็นความกังวลนะคะความกังวลมันเป็นเรื่องของอนาคต บางทีเรากังวลกับอนาคตมากไปหรือว่าหมกมุ่นคิดมากอยู่กับอดีต จนทำให้เราหลงลืมอยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นแล้วค่ะเวลาได้มีโอกาสอยู่กับตัวเองหาเวลาสัก10 นาที นะคะ ต่อวันก็ได้ค่ะเพื่อนๆมาอยู่กับตัวเองมาพิจารณาสิว่า เรารู้สึกอย่างไรอยู่ในที่นี้คืออยู่นิ่งๆเลยนะคะเพื่อนๆอยู่นิ่งๆคืออยู่แบบไม่จับโทรศัพท์ไม่ทำอะไร อยู่แบบนั้นไม่ฟังอะไรด้วยคือหมายถึงว่าจะได้ยินเสียงอะไรนั้นได้แต่หมายถึงว่าไม่ได้เปิดอะไรฟัง นะคะไม่อ่านหนังสือ อยู่นิ่งๆเลยดูสิว่าความคิดของเราอะ เกิดอะไรขึ้นในความคิด ความคิดของเรามีการบอกอะไรกับเรา นะคะ การอยู่กับตัวเองแล้วรู้ลมหายใจ จะเป็นการให้โอกาสกับตัวเองได้ทบทวนค่ะเพื่อนๆได้ทบทวนได้วิเคราะห์เพราะว่าบางทีอะค่ะเพื่อนๆเราอะขาดการอยู่กับตัวเองเนาะ ในชีวิตของเราเราต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดเวลาดูเหมือนเราอยู่กับตัวเองนะแต่มันไม่ใช่อ่ะคือแบบบางทีเราก็ต้องเช็คข้อมูลเช็คอีเมลเช็ค ไลน์ข้อความอะไรต่างๆตลอดเวลาหรือว่า บางทีอยู่เฉยๆก็ต้องหยิบนู่นหยิบนี่ขึ้นมาทำอะไรเงี้ยค่ะเราขาดการอยู่นิ่งๆลองอยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะหรือว่าใช้เวลาในช่วงของกลางคืนก่อนนอนนะคะลองทบทวนชีวิตวันนี้เราผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างแล้วเราควรจะขอบคุณอะไรเราควรจะ ขอบคุณใครบ้าง จริงๆแล้วเรามีสิ่งที่เราต้องขอบคุณเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเราควรจะแบบว่าวันนี้เรามีความสุขกับเรื่องอะไรบ้างด้านใดบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองอะไรที่มันเป็นแง่ที่ถ้าคิดออกมาแล้วมันเป็น อาจจะเรื่องราวไม่ดีผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย เราเรียนรู้อะไรจากบทเรียนนี้ได้บ้างจากเหตุการณ์นี้ได้บ้างจากความรู้สึกนี้ได้บ้าง ทุกอย่างอะค่ะมันมีแง่งาม แม้กระทั่งในแง่ลบก็มีแง่งามนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดึงมาเป็นพลังงานบวกนะและเพื่อนๆจะได้รับการผ่อนคลาย นะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจ <coughs> ขออภัยนะคะเพื่อนๆ อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจอยู่กับ การหายใจเข้าลึกออกยาวนะคะช้าๆเนาะและเขาบอกว่าเพื่อนๆน่ะจริงๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่ถ้าเพื่อนๆน่ะยังเชื่อมั่นในคุณงามความดีเชื่อมั่นในการสร้างคุณงามความดีอะค่ะ คุณงามความดีนั้นจะตอบสนองเพื่อนๆกลับมาเป็นความงดงามและปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเพื่อนๆสามารถที่จะเดินออกไปตั้งหลักได้นะคือทบทวนอย่างที่เล่ามาที่บอกมาค่ะคือทบทวนตัวเองแต่การตั้งหลักในที่นี้ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างงดงาม ใครบอกว่าออกไปตั้งหลักได้เดี๋ยวกลับมางดงามเองมีความแข็งแกร่งเองมีพลังชีวิตขึ้นมาเองเห็นไหมคะว่าจะได้อะไร3ถ้วยคือการเฉลิมฉลองนะคะได้ความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆออกไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะคะคือเพื่อนนะคะเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเราออกไปเจอเขาได้ไปแบบว่าทานข้าวด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้เขาฟัง ถ้าหาคนที่ไว้วางใจได้ แล้วก็เล่าเรื่องดีๆโอกาสดีๆจะได้เข้ามา โอกาสดีๆอย่างนี้โชคดีนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะคะที่ได้เฉลิมฉลองอย่างที่บอกไปอะค่ะอาจจะมีการมองเรื่อง ขายบ้านขายรถขายคอนโดหรือทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาขายได้ก็มีโอกาสเฉลิมฉลองกันนะคะหรือว่าได้ทรัพย์สินมรดกอะไรมามีโอกาสได้เฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่หรือว่าซื้อรถใหม่อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆที่มันอิ่มเอมใจอ่ะอาจจะไม่ได้มองเรื่องของวัตถุสิ่งของแต่เป็นเรื่องของพลังใจที่กลับมางดงามกลับมาดีเหมือนผ่านเรื่องร้ายๆเราหาทางออกให้กับชีวิตได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีแล้วรู้สึกมีพลังชีวิตที่ดีแล้วนะคะตรงนี้นะก็จะก้าวผ่านไปได้อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นความกังวลใจวิตกกังวลเนี้ย จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะจะได้รับความโชคดีในด้านนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อเป็นเรื่องอะไรอีกนะคะ ที่จะสื่อสารให้กับเพื่อนๆ ความโชคดีนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนอนะ The Chariot ค่ะ King ถือถ้วย ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ คือไพ่ของพระเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเพื่อนๆอยู่ The Lover ขึ้นมาด้วยค่ะความรัก แล้วก็มาด้วยหนึ่งเหรียญบอกแล้วนะคะ เรื่องการเงินของเพื่อนๆน่ะ ดีนะ การเงินดีค่ะหนึ่งเหรียญ การเงินดีมาก การเงินมีโอกาสได้โชค ได้ทรัพย์เนาะเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเสี่ยงโชคอะไร แบบว่าเป็นความเสี่ยงอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นโชคเกี่ยวกับเรื่องของบางอย่างคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจะได้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าไปทุ่มเทจนแบบว่าจนตัวเราเดือดร้อนนะ อันนั้นก็ไม่แนะนำนะคะ แต่ว่ามีเรื่องของการเงินที่เข้ามาอยู่แล้ว หรือเป็นเรื่องของความมั่นคง นะคะ ความมั่นคงทั้ง ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต และความมั่นคงในจิตใจ รวมไปถึงความมั่นคงในความรักด้วย จะมีคนเดินทางมาหา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความรักแต่ความรักอยู่ไกลกันนะคะ มีโอกาสว่าคนคนนั้นจะเข้ามา จะเดินทางมาหา ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างที่ นะคะ เขาจะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆ ฮีลใจกันให้พลังชีวิตที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามานั้นน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ ศรัทธาต่อกันและกันศรัทธาในความรักนะคะ แล้วก็มีศีลเสมอกัน นับถืออะไรที่อยู่ในศาสนาเดียวกันก็ได้ หรือว่าเข้าไปอยู่ในศาสนาเดียวกัน อย่างนั้นก็ได้เขาเรียกว่ามีความเชื่อ ที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มีจริตคล้ายกันมีศีลเสมอกัน และแน่นอนนะคะ มีความรักที่เข้ากันได้ดี นะคะ มีความรักมีความผูกพันกันมาเนาะทีนี้ก็ต้องบอกถ้าเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของบุญกุศลที่หนุนนำนะคะ ที่เพื่อนๆได้ทำได้สร้างและตัวของเขาด้วย หนุนนำให้ได้มาเจอกันนะคะ ได้มาพบมาเจอกันทีนี้ การเจอกันเนี้ยค่ะ จะนำพามาสู่หนึ่งคือเรื่องของการฮีลใจกัน อย่างที่บอกว่าเพื่อนๆมีความกังวลมีอะไรอยู่ใช่ไหมคะ คนคนนี้เข้ามาเหมือนกับปลดล็อก บางอย่างให้กับเรา คือให้เราเห็นมุมมองชีวิตอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะ ที่มันเป็นแง่บวก นะคะที่มันเป็นแง่บวกที่มันเป็นพลังงานที่ดีอะ เขาเป็นคนที่เหมือน มาถ่ายทอดความรู้สึกดีๆให้กับเรา หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรแต่การกระทำของเขา หรือการเข้ามาของเขาอะค่ะ เป็นเหมือนกับ ให้พลังชีวิตที่ดีกับเรานะเป็นคนที่มีความ หนักแน่น ในเรื่องของจิตใจเพราะว่าบางทีคนคนนี้เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของ ศาสนาหรือว่า ศึกษาเรียนรู้เรื่องของธรรมเรื่องของทางธรรมหรือทางโลกเนี่ยมาอย่างแบบว่า เขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะ นะใช้คำว่าประสบการณ์มีมาเยอะอาจจะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะมีอายุที่มากกว่าหรือวุฒิภาวะนะคะมากกว่าเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะชอบบอกชอบสอนแต่การบอกการสอนของเขาอะมันเป็นการบอกการสอนที่ถูกต้องอะ ที่เหมือนกับว่ามีเหตุผล ไม่ใช่ถ่ายทอดด้วยอารมณ์อะค่ะเป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนที่พูดอะไรแล้วเข้าใจง่ายเพราะว่าเขาก็มีแนวทางเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ด้วยนะหรือเป็นคนที่มีองค์ความรู้มากๆอ่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการงาน อาจจะสายงานราชการหรือจะเป็นสายธุรกิจส่วนตัวได้นะคะหรือว่าสายงานอะไรก็ตามแต่อยู่ในภาวะของการเป็นผู้นำแล้ว เนาะคือมีประสบการณ์ชีวิตและประสบการณ์การทำงาน มาค่อนข้างจะ โชคโชนแล้วล่ะคือใช้ชีวิตมาอย่างแบบรู้แล้วอะ รู้อะไรหลายๆด้านในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันนะการได้มาพบเจอเราอะก็เหมือนไปเติมเต็มบางอย่างให้กับเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาเรียนรู้อะไรมาหมดทุกอย่างจนไม่ต้องการใครแล้วไม่ได้อย่างนั้นนะคะเขาเองก็ต้องการความรักที่งดงาม support กัน นะคะความเป็นจริตอะไรของเราเนี่ยแหละมันทำให้เขารู้สึกว่า คนคนนี้น่าค้นหา คนคนนี้น่าใช้ชีวิตอยู่ด้วย คนคนนี้คู่ควรกับการที่จะ ก้าวเดินไปด้วยกันนะคะเป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะแล้วก็มันอาจจะไม่ได้มีเรื่องของความหวือหวาในโปรโมชั่นที่คบกันแล้วมันจะแบบ โรแมนติกนู่นนี่อะไรมันอาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นเกินไปอะแต่เป็นลักษณะเหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คบกัน เป็นแบบนั้นนะ และก็ จริงๆเขาบอกว่าวาระโอกาสถึงแล้วนะคะคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยเจ็บปวดในความสัมพันธ์อยู่มันต้องปลดปล่อยความเจ็บปวดนั้นไปได้พอปลดปล่อยอะค่ะความรักมันเติมเต็มได้สมบูรณ์ขึ้นหรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆนะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วแล้วก็อย่างที่บอกนะคะจะเป็นคนที่คนเดิมคนรักของเรานี่แหละเข้ามาในชีวิตอะไรที่ไม่เข้าใจกันมันจะเข้าใจกันมากขึ้น จะมีความรักความเข้าใจกันและมีความหนักแน่นในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันก็มีมองถึงเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานเพราะอาจจะหาเงินหาทองเพื่อจะไป support ตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วใช้ชีวิตเป็นคู่กันแล้ว ก็จะ หนุนนำกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะ จริงๆต้องบอกว่าความโชคดีของเพื่อนๆเป็นเรื่องของความมั่นคงกับการเงินที่เห็นเป็นความโดดเด่นนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์คือความรักนี่แหละจะโดดเด่นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่เป็นโสดแบบ The World นะคะหรือมีคู่แล้วคนรักแล้วอยู่เป็นครอบครัวกันแล้วแบบ10เหรียญ นะคะ จะด้วยเหตุผลแบบใดก็แล้วแต่ ความรักของเพื่อนๆนะคะจะเข้าใจและงดงามมากขึ้นจะเป็นความรักที่ support กันมีเหตุมีผลต่อกันมากขึ้นเป็นความรักที่ ใช้อารมณ์ไปในทิศทางที่ดีไม่ใช่ใช้อารมณ์เพื่อฟาดฟันกันหรือว่าขัดแย้งกันทะเลาะกันนะแต่จะเป็นพลังของอารมณ์ในทางบวก เนาะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะความหนักแน่นนี่มาเต็มเต็มสิบเลยยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เคยคุยกันแต่อยู่ต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นเขาอาจจะเข้ามาชัดเจน คือ ให้อะไรที่มันเป็นเหมือนขยับความสัมพันธ์ขึ้นไปอะค่ะ ได้งดงามขึ้นเนาะเรียกว่าเป็นพลังที่ดีต่อกันแหละค่ะเพื่อนๆและถ้าเกิดว่ามองไปในด้านของกัลยาณมิตร ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน support กันดูแลกันให้พลังชีวิตที่ดีต่อกันบางทีเพื่อนๆดูเหมือนอย่างที่บอกนะเป็นคนที่ ดูภายนอกแข็งแกร่งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วจิตใจภายในอ่ะค่อนข้างจะ sensitive นะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามามันเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเขาควรจะพูดอย่างไรกับเพื่อนๆแล้วจะเข้าถึงจิตใจเพื่อนๆได้ประมาณนี้เหมือนกับรู้เขารู้เราอะ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันเข้าอกเข้าใจกันบางทีคนเราอะนะคะเพื่อนๆพอเวลา เป็นคู่กันมันคลิกกันง่ายมันคลิกกันไม่ยากค่ะบางทีแบบอยู่เป็นโสดมาตั้งนานก็ไม่ได้คิดจะมีใครแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาแล้วนะแต่บางทีพอไปเจอคนที่เขา มาบางคนบอกว่าอายุมากแล้วไม่ได้มุ่งหวังอะไรตรงนี้แต่อย่าบทอายุอย่ามองเรื่องอายุค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต่อให้เราจะอายุเท่าไหร่เราก็ยังมีหัวใจอยู่ นะคะเราก็ยังรักได้อยู่ค่ะ เรายังรักได้เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ เนาะแล้วเราก็ยังคู่ควรกับความรักที่ดี ไม่ว่าเราตัวเลขอายุเราจะขยับไปเท่าไหร่แล้วก็ตาม เราก็ยังคู่ควรกับความรักที่งดงามกับคนที่งดงามแล้วก็คู่ควรกับสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคู่ควรกับความโชคดีเพราะฉะนั้นแล้วแค่เราต้องมองว่าเราเป็นคนหนึ่งที่คู่ควรกับสิ่งดีๆกับคนดีๆกับความโชคดีนะคะเราบอกกับตัวเองแบบนี้เนาะแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะ มีความสุขในชีวิตมีพลังชีวิตที่ดีน้อมนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะการฟังคลิปนี้แหม่มเชื่อว่า จะเป็นเหมือนพลังที่ดีให้กับเพื่อนๆได้ อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ขอถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับแหม่มด้วยเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็รับพลังงานดีๆคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคอมเมนต์ที่ให้พลังใจกับแหม่มมาขอบคุณขอบคุณจากหัวใจเลยแหม่มก็จะอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเป็นการตอบแทนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ